น่ารักเก่งเนี่ยไก่ขึ้นหลังคาสองตัวหลังคาเราพุ่นล่ะหมาที่ตัวนี่นั่งเรียกรวยตัวโอ้ยจะเบิ่งคือหยัง
เบิ่งว่านอน
เวลาพ่อกับลูกทะเลาะกันมันก็ฟ้าวเข้าไป
อุ้ยมันแยกมันแยกไปเลยตนคือหยัง
เก่งคือหยังนี่
เออเขาเจ้าย่อง
มันด่าปากกับบ่ฟังบอกลูกบอกลูกทรพี่
อยากได้กะละมังใหม่ไว้ยายอันเก่ามันน้อยน้อยแล้ว
โอ้ยยายว่าสิไปซื้อใหม่มื้อใดก็บ่ฮอดจักเที่ย
อืมกะละมังนี่มันน้อยแล้ว
คือนอนคือเดี๋ยววะ
ยาย
คนกับบ่มีไปดิ ข้อกระตกแล้วแทบอยู่
คนกำลังงาม
คนกำลังงามแล้วยายบอกนะ
เก่ง
อืมได้ยินว่ายายเว้านะหืมบู๊พอยายนั่งแล้ว เออเออ
เอาคือนั่นออกแถมบ่หนาวบ่
หืม
บ่
มันข้างข้างในมันมีน้ำแข็งป่ะ
นี่ นี่เด้
อ่ะ
ทำแข็ง
อ๋อแต่มันเย็นนะนี่ มาหายายแล้ว
ออกมากินข้าวออกมากินข้าวลงมาพอละ
แม่มันตอบใจตายแล้วแม่เอ็นมันด้วยล่ะฮักแต่อีสวยบอกแต่ว่าว่าแต่มันเก่งว่าเจ้าเก่งนะ
ดาวมาหายายลูกมาดาวดาวมาหายายพวกอะพวกอะตาเพื่อน
เออมาหายายแล้วเออ
มาลูกมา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 
นั่งนี่นั่งนี่
มานี่ดาว
ย่างไก่บ้า
ดาวมาหายาย
อย่าไปบอกน้ำมันทอบ่คันนี่มันบ่ปองตัว
เอาลูกอะ เจะคว้าของกับพ่อเย็นบ่คือนอนแซ่โดนแท้
ยายเอิ้นมึงได้ยินบ่น่ะ
มาเร็วๆลูกเร็วๆ
คือมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปหากันเลยได้ไปดิอ่ะไปหากันเลย
เด้กวนซื่อๆเด้
ก็ตีนเรื่อยๆเลย
กวนตีนเขาซื่อๆมาเร็วๆ
เออ เจ้า
นอนกักนอนแน่มาเย็นดากบ่เห็นบ่เขาเขาสวยนะขนข้าวเดียวงามเหรอเนี่ยขนขึ้นแล้วนะคะ อ่ะบอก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 พี่ๆสิขนขึ้นแล้วนะคะขนก็สวยกำลังสวยเลย เนี่ยเนี่ย
อยากได้กะละมังใหม่เว้ย
สวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไปซื้อให้ใหม่
อืมเจ้าบอกว่าสิสามรอบแล้วจะบ่ซื้อจักเทื่ออืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไปซื้อกระมังดำให้ใหญ่ ๆ
อ่าอยากได้ผัวใหม่เว้ยยาย
แต่ยายยังไม่อยากได้
แม่นตัวเจ้าเฒ่าแล้วเนาะ
แต่ยายยังไม่อยากได้
อืม
เจ้ามาหายายเร็วๆ เจ้า เจ้า
มันไม่ได้สนใจได้แล้วเดี๋ยวนี้
ข้าวเหนียวเหนียวมากินยาเร็วๆลูก โอ้ก็สนใจเลยว่ะ
อืม
ซักซักหมดเวลามันแล้ว
เพราะมีแผลทาง
เออ
จานเลย
บ่มีไผฮักเจ้าส่ำข้อยละยาย
พุ่น ยังมือเศร้า มันไปแล่นขึ้นหลังคาเบิ่งไกลพุ่นน่ะ
อืมบ่มีไผฮักเจ้าส่ำข้อยแล้วล่ะ
ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
มีแต่ข้อยนี่ล่ะอยู่นำเจ้าเดี๋ยวนี้
สวยๆเก่งเก่งเวลาพอกับลูกทะเลาะกันก็ไปแย่ง โอ้ก็ไปแยก เก่งขนาดอีหลีเก่งสวยนี่เก่งมาก เนี่ย น่ารักที่สุดคือข้าวสวย
แล้ว
สี่เด้เขาสวยน่ารักอยู่ดี
อยากได้กะละมังใหม่
เดี๋ยวยายน่ารักสิยายซื้อกะละมังให้ไหมเนาะ
อืม
ขวามือก็ให้เดี๋ยวนี้
กะละมังคือเหม็นแต่ยายว่างั้นคำว่ากะละมังว่างั้น
ขวามือก็ให้
อืมบ่ให้ก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
เก่งเก่งทุกอย่างเลยเนี่ย สมเป็นแม่คนนะลูก
อืม
เก่งอีหลีเก่งอีหลี
อืมคือคือเว้าคือคัก
เออเก่งอีหลี
นั่นแหละ
เขาสากสากมานี่ย่านย่านนี่อ้วน
ไม่ไปสนใจจะละ
เออไปใส่กันหมดวะฮะ
ไปลูก นอนเลย
มันไปใส่กันหมดล่ะ
มันหนีมาเจ้าไว้ละ
บักบักข้าวเหนียวว่าเป็นรักขามนี่บ่แป้ง
มันหนีเจ้าไว้ละ
ข้าวเหนียวมันมันรักขามนี่เด้อแม่เด้อ
โอ้ ยมาตีน้ำตรวจ
ว้าย
ออกแล้วมาดิอื้อ
แม่งเอ้ยเอ้ย